นี้นะมีอีกหนึ่งเรื่องราวในเรื่องของอสังหามาแบ่งปันนั่นก็คือช่วงนี้นะคะจะสังเกตว่าเป็น ช่วงที่นะอสังหานั้นเริ่มขยับตัวเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะดีขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวและณเวลานี้อยากจะบอกว่า จะเขาเรียกว่าอะไรมีการซื้อขายนะในเรื่องของที่ดินเนี่ยเยอะมากนะคะอยากจะบอกทุกท่านว่าวันนี้ธุรกิจ หรือใครก็ตามที่นะอยากคิดที่จะลงทุนอสังหาช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณนะควรที่จะช้อนซื้อไว้เพราะ เมื่อซื้อปุ๊บเนี่ยแน่นอนละกำไรตั้งแต่ซื้อเลยทีเดียวและในช่วงนี้จะเห็นว่าในโซนของนะภาคใต้ที่ดินนั้นเริ่มนะขายดีหนักมากเป็นโซนช่วงนี้บอกเลยว่าภาคใต้ทำกำไรในเรื่องของที่ดินนั้นดีมากๆเพราะว่าจะมีโครงการต่างๆของรัฐนะที่ นักลงทุนเขาทราบแล้วว่าคาดการณ์ว่าอนาคตนะในโซนของทางภาคใต้นั้นมีโครงการอะไรที่ทำให้พื้นที่ตรงนั้นนะสามารถขยายและเติบโตได้อีกจึงทำให้เกิดการซื้อที่ดินเก็งกำไรกันในณเวลานี้เพราะเมื่อไรก็ตามที่ซื้อก็คือกำไรตั้งแต่ซื้อทันทีนั่นเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับหนึ่งสาระความรู้ที่นำมาแบ่งปันกันถ้าหากวันนี้นะคะคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะฝากติดตามควยเพจควยอสังหานะคะก็ถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนก็สามารถไปติดตามควยได้นะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้นติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ